มาสวนทุเรียนในอนาคตกับป๊า วันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2024 ครับ บ่าย 2 กว่า เรามาถางทำแนวข้างหลังนะครับ KRM แบมบู 11 นิ้ว กับ นี่นะครับ LG Right Genesis ยุงเยอะมากครับ ร้อนด้วย เดินเข้าไปดูข้างในกันนะครับ แดดจัดมากเลยวันนี้ นี่นะครับ ลักชโนด 2979
พยายามดูเป็นเลขสองแค่กัน
ลมโคตรดีอ่ะ โอ้ยแบบเป็นเนินลงไปข้างล่าง Vantage Point เลยนะครับ ด้านนั้นเป็นบ่อดิน ลมดีมาก ถ้ามีบ้านบนนี้นี่สุดยอดเลย มาเดินป่านะครับ จะเป็นป่าชุมชนหรือว่าป่าเกษตร หรือว่าเดินป่าเที่ยวก็ รองเท้าหุ้มขายาวควรใส่มา เพราะว่า พืชที่เจอในป่าบางชนิดมีหนามเต็มไปหมดเลย ถ้าเดินผ่านลองนึกสภาพดู จะเป็นเถาวัลย์อาจจะเป็นตอไม้ที่แทงเข้าไปนะครับ ก็ต้องระวัง แล้วก็มีสัตว์มีพิษด้วยอะไร แล้วก็นี่ด้วยนะครับ
นี่เจอหลักโฉนด
หนามทั้งนั้นนะครับ บรรยากาศโคตรดีเลย ถ้ามีบ้านอยู่บนนี้นะสุดยอด สุดเลย ดูดิ วิวเหมืองดินอยู่ตรงนู้นนะครับ ถ้ามีบ้านอยู่บนนี้นะสุดยอดไปเลย อากาศดีมากเลย ลมก็ดี วิวก็ดี ถ้ามีบ้านบนนี้สุดยอด โอ้ บรรยากาศโคตรดี ดูด้านหลังดูดิ ชุบ
สายไฟมาตัดเดี๋ยวก็มีช่างไฟมาเดี๋ยวเขายกให้
น้ำยางจากรากยางนะครับ
ยกให้รอดไอ้รถเนี่ย
แห้งเร็วมาก คุณสมบัติของยางแบบนี้ มีความเป็น กัมมี่กัมมี่
แต่เราไปประกันที่เขาชอบไปมา เพราะทุเรียนมันใช้น้ำเยอะมาก ต้นหนึ่ง200 ลิตร ต้นหนึ่ง200 ลิตร แต่ว่าสูบถ้านั่นเสร็จก็ปั๊มขึ้นไปข้างบนก็ แต่เดินรู้สึกว่าสูงสุดเนี่ย สูงสุดเหมือนกับมันจะอยู่แถวทางนี้ อยู่ตรงนี้รู้สึกสูงสุดแล้วก็เดินลงค่อยๆลง อยู่ แต่ว่าไอ้ที่ของมุสลิมเดินที่แปะที่7 ไร่
อ่าเผาได้ครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะเผาหรือเปล่าเพราะว่าปกติเวลาคนซื้อไม้เขาจะเคลียร์หน้างานให้แล้วเขาก็ จะ ปาดกองแล้วก็เผาให้เขาหน้างานจะเยอะ
เขาก็จะ
ใช่ครับ
ก็นั่นแหละ ก็เขาก็เขียนว่าเป็น ก็จะไปเสร็จปุ๊บให้มันเกี่ยวมาแล้วก็ล้มเลยครับ ต้องล้ม
ที่ไถมันจะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ เพราะมันมีส่วนผสมของทรายฮิวมัส เนาะเก็บความชื้นมันก็เลยเกาะเป็นเม็ด แต่ก็มีความร่วนเนาะ พอบี้บี้มันก็ ยุ่ยดีครับ เก็บความชื้นได้ดีเลย เนี่ยเป็นเม็ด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  ตรงนี้ด้วยเห็นไหม ทำก่อนหน้านี้คือมันรกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ปรับ ให้เป็นทางที่รถยนต์วิ่งได้ รถกระบะ เขากำลังไถข้างในอยู่ ปรับ เพิ่งปรับเมื่อตะกี้เลยนะ คนขับรถเก่งมากนะครับ ทักษะดีมากเลย ดินก็จะเป็นฝุ่นๆหน่อยเนาะ มันเป็นดินเหนียวบนดินทรายนะครับ แห้งมากนี่คือ ไถแป๊บเดียวนะ แห้งเลย ครับเขาก็จะไถมากองกองไว้อย่างเงี้ยนะครับ เป็นหญ้าเป็นอะไรอ่ะ แล้วเขาก็จะไปกองตรงนู้นแล้วก็จะไถออกกำจัดทิ้ง ถนนก็จะโล่งขึ้นนะครับเห็นไหมไถมาเป็นกองกองนะครับ คนขับรถบอกว่าไม้มันทิ่มเข้าไปในห้องเครื่องยนต์ไม่รู้เป็นไงบ้างนะครับ